ฉันเป็นนักเรียนใหม่ของโรงเรียนแห่งนี้ ฉันมีชื่อว่านิดา ฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องมาเรียนโรงเรียนนี้ เพราะว่าเพิ่งย้ายบ้าน เหงาจังเลย มาโรงเรียนวันแรกแถมไม่มีเพื่อนเลยด้วยเนี่ย ฉันจะปรับตัวได้ไหมนะ เฮ้ยเครียดจัง
สวัสดีจ้า
สวัสดี เธอรู้จักฉันเหรอ หรือว่าเธอรู้จักฉันตอนฉันอยู่โรงเรียนเก่าหรือเปล่า
ไม่หรอก ทำไมฉันต้องรู้จักเธอตอนที่เธออยู่โรงเรียนเก่าด้วยล่ะ หรือว่าเธอทำวีรกรรมเอาไว้หรือเปล่านะ
อ๋อไม่หรอกฉันไม่ได้ทำวีรกรรมอะไรไว้ ฉันก็แค่ไม่คิดว่าจะมีคนมารู้จักฉันน่ะ
จริงๆ ฉันก็ไม่ได้รู้จักเธออะไรหรอกนะจ๊ะ แต่พอดีว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องห้องที่เธอเรียนอยู่น่ะ ฉันก็เลยอยากจะมาช่วยให้เธอเนี่ยทัวร์โรงเรียน ฉันจะพาเธอทัวร์โรงเรียนเอง
อุ๊ยเธอใจดีจังเลยอะขอบใจนะ ว่าแต่เธอรู้ได้ยังไงเหรอว่าฉันกับเธออยู่ห้องเดียวกันน่ะ
เธอก็ดูโรงเรียนเราสิ โรงเรียนเราเนี่ยมีนักเรียนไม่ถึง100คน ฉันก็ต้องดูออกอยู่แล้วล่ะว่าใครเป็นเด็กใหม่ ฉันน่ะนะเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยมาตั้งแต่ม.1 ละ ตอนเนี้ยก็ม.6 ถ้าฉันจำทุกคนในโรงเรียนไม่ได้เนี่ย ก็อย่าเรียกฉันว่าหัวหน้าห้องและประธานนักเรียนเลย
เป็นโรงเรียนมัธยมที่คนน้อยที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยนะเนี่ย ยังไม่ถูกยุบอีกเหรอ อันนี้ฉันไม่ได้แช่งนะ คือฉันสงสัยจริงๆเนี่ย
ยังหรอก แต่ฉันคิดว่าก็ใกล้แล้วล่ะ ถึงโรงเรียนเราจะเล็กอะแต่โรงเรียนเราทันสมัยนะ
แล้วล็อกเกอร์พวกนี้เนี่ยคืออะไรเหรอ
ก็อย่างที่บอกแหละ ถึงโรงเรียนเราจะเล็กแต่ก็ทันสมัย อันนี้เป็นล็อกเกอร์สำหรับพี่ม.6 อะเอาไว้เก็บของนะ
แล้วมออื่นไม่มีเหรอ
ไม่มี มีเฉพาะม.6 ก็ดีนะ ฉันว่ามันก็เป็นสิ่งกระตุ้นดีเหมือนกันนะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากได้อภิสิทธิ์แบบพี่ม.6 ก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็รีบขึ้นมาอยู่ม.6 เด็กๆจะได้ไม่ย้ายไปไหนไง แต่ฉันคิดว่ามันก็ไม่ค่อยได้ผลหรอกนะ ยังไงเด็กๆมันก็ย้ายอยู่ดี โรงเรียนเล็กขนาดนี้เนี่ย บางคนก็อาจจะอยากเจอโลกกว้างกว่านี้
แล้วฉันก็ได้ด้วยเหรอเพิ่งย้ายมาใหม่เนี่ย
ได้สิ อภิสิทธิ์สำหรับพี่ม.6 ถึงแม้ว่าจะย้ายมาใหม่ก็ได้เหมือนกัน ของเธอล็อกเกอร์เบอร์17นะ
เบอร์17อยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ริมสุดเลย แถวแรกฝั่งนู้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันหาเองก็ได้ ฉันไม่อยากรบกวนเธอมากกว่านี้แล้วล่ะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวฉันจะให้ IG ฉันไว้นะ ถ้าเกิดหลงหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ทักมาได้เสมอเลยนะ
โอเคขอบใจเธอมาก เธอเป็นหัวหน้าห้องที่ดีมากเลยอะขอให้เธอเรียนได้ดีๆแล้วก็ได้มหาลัยที่ชอบนะ ว้าว ถึงโรงเรียนนี้นักเรียนจะน้อย แต่บอกเลยว่าสวยแล้วก็ดูทันสมัยอย่างที่เพื่อนบอกจริงๆนั่นแหละ ล็อกเกอร์ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ห้องนี้อ่ะสวยมากเลยอ่ะ ห้องริมสุดแถวแรก อันนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ใช่จริงด้วย ไม่ใช่ อันนี้นี่นา เพื่อนบอกผิด ว้าว ตู้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ไว้เดี๋ยวฉันจะหาของมาใส่แกนะ แล้วทำไมเพื่อนถึงบอกว่าเป็นตู้นี้แทนที่จะเป็นตู้นี้กันนะ งงเหมือนกันแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ขึ้นเรียนดีกว่า โอ๊ย สะดุดบันได อะไรกันเนี่ย ทำไมสะดุดได้นะ ฉันว่าฉันก็เดินดูทางดีแล้วนะเนี่ย ยังสะดุดอีกเหรอเนี่ย แปลกๆนะ นี่คือห้องที่ฉันต้องเรียนสินะ เอ้า ทำไมไม่มีโต๊ะว่างเลยล่ะ สวัสดีค่ะ ครูเพนสิริ
อ้าวสวัสดีจ้ะ เออว่าแต่เธอมาทำอะไรในห้องนี้ล่ะ
หนูเป็นเด็กใหม่นะคะ หนูเรียนห้องนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เอห้องนี้เออจริงด้วยสิมีเด็กใหม่พอดีเลย โต๊ะก็ไม่มีว่างด้วยงั้นเธอคงต้องเปลี่ยนห้องแล้วล่ะ
แล้วต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ ถ้าจะต้องเปลี่ยนห้อง
เหมือนว่าจะต้องรอ7 วันน่ะเออระบบมันค่อนยุ่งยากนิดนึงอ่ะ งั้นเธอก็เรียนด้วยตัวเองไป7 วันนะหรือว่าเธอจะมานั่งเรียนในห้องนี้แล้วก็ นั่งฟังกับพื้นเอา7 วัน
ครูคะ แต่มันจะลำบากมากเลยนะ
ครูขอโทษด้วยนะครูงงมากเลย ตอนแรกเนี่ยในความรู้สึกครูเนี่ย ห้องนี้มันก็มีโต๊ะว่างอยู่โต๊ะหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่จู่ๆครูก็รู้สึกเหมือนกับว่า โต๊ะมันหายไปเองอะ เออครูก็งงเหมือนกันนะ ครูมั่นใจนะว่ามันมีเหลือโต๊ะหนึ่ง แปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว นี่หัวหน้าห้องนี่นา แต่ไม่ได้เรียนอยู่ห้องตะกี้
อ้าวสวัสดีจ้าเป็นไงชอบล็อกเกอร์ใหม่หรือเปล่า
ชอบมากเลยอะ แต่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับฉันน่ะ คือฉันไปห้องเรียนใหม่ที่ฉันจะต้องได้เรียนน่ะ แล้วครูเขาบอกว่าไม่มีโต๊ะเหลืออยู่เลยอะ แต่ครูเขาก็บอกนะว่าจะมีเด็กใหม่เข้าย้ายเข้ามาในห้องนั้นน่ะ
อะไร แกเรียนห้องนี้นะ แกดูผิดแล้วล่ะ
แล้วทำไม แกถึงบอกว่าล็อกเกอร์เบอร์17ไปอยู่ริมสุดของห้องแถวแรกล่ะ แต่ฉันดูเลขแล้วมันไม่ได้อยู่ริมสุดอะ มันอยู่ อันที่3นับจากขวามืออะ
เอ้า ฉันลืมบอกแกมันมี17สองเบอร์นี่หว่า เอ้ย ไอ้เบอร์นั้นแกอย่าเปิดนะเว้ย
ทำไมอะ ฉันเปิดไปแล้วอะ
อุ๊ย ฉันขอโทษ งั้นแกอย่าเปิดอีกนะ แกไปเปิดไอ้ริมสุด เพราะว่าไอ้นั้นน่ะ ถ้าคนที่เปิดแล้วมันจะ
มันจะทำไมหรอ
ก็ ตู้นั้นไม่มีใครใช้แล้วล่ะ เขาบอกว่าถ้าไปเผลอเปิดนะจะโชคร้ายหนึ่งอาทิตย์เลย ถ้าเปิดหนึ่งวิอ่ะก็จะโชคร้ายหนึ่งอาทิตย์เลยอ่ะ
อุ๊ย นี่ฉันเปิดไปประมาณ โอ้โห10 วิได้มั้ง ก็10 อาทิตย์เลยดิ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมฉันถึงหกล้มหกลุกตรงบันได ปกติฉันก็ดูบันไดดีตลอด ทำไมฉันถึงเดินตกบันไดก็ไม่รู้นะ
งั้นฉันว่า เธอควรหยุดอยู่บ้านไปก่อนดีไหม
ไม่ได้นะ งั้นฉันจะเรียนตามเพื่อนทันได้ยังไงล่ะ มีวิธีแก้อย่างอื่นไหมอะ
เธอต้องไปเปลี่ยนชื่อล่ะ ฉันว่าอันนี้น่าจะช่วยได้ เธอเปลี่ยนชื่อเลยละกัน งั้นเธอชื่อเลมอนแทนได้ไหม
อุ๊ย ชื่อใหม่นี่คล้ายกับชื่อเก่าฉันเลย ชื่อเก่าฉันชื่อมะนาว โอเค ฉันชื่อเลมอนก็ได้
โอเค ฉันหวังว่าเธอจะไม่เจอโชคร้ายอะไรอีกแล้วนะ
โรงเรียนนี้นี่ก็บ้าจริงๆเลยนะ มีล็อกเกอร์อะไรอาถรรพ์ด้วยก็ไม่รู้ แถมยังตกบันไดแล้วก็เข้าห้องเรียนผิดอีก แถมครูก็ยังเออออีก หวังว่าฉันจะไม่ดวงซวยอะไรอีกแล้วนะ